สวัสดีค่ะ พบกับไผ่ใน Pai Jidapa Channel ช่องที่แบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าแบบง่ายๆ เอาไปตัดใส่เองกันอีกครั้งนึงแล้วนะคะ มาวันนี้นะคะไผ่จะมาแบ่งปันเสื้อคลุมตัวยาวนะคะ คอโอบไม่ติดกระดุมนะคะ แขนกุด แต่งชายและวงแขนด้วยชายคลุยนะคะ เป็นผ้าชาแนลนะคะ ปูกาวแต่ไม่ซับใน เรามาดูวิธีสร้างวิธีทำกันได้เลยค่ะ เริ่มจากนำโครงขึ้นมานะคะ เป็นโครงเสื้อแบบไม่ต้องมีเกล็ดไหลนะคะ รอบอกบวกอยู่ที่8เซนติเมตร สะโพกบวก6เซนติเมตรนะคะ ความยาวจะอยู่ที่29นิ้วนะคะ หรือความยาวตามที่ชอบเลยนะคะ จากนั้นตัดตะเข็บข้างเสื้อออกนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้ไม่มีตะเข็บข้างนะคะ เราก็จะนำตะเข็บข้างมาแปะต่อกัน แล้วเราจะย้ายตะเข็บไปอยู่ที่เส้นคัดด้านข้างนะคะ เบี่ยงเข้าไปทางข้างลำตัว เก็บชายให้กลมกลึงนะคะ เก็บชายให้กลมกลึงเราจะเก็บตรงนี้ขึ้น 0.5 เซนติเมตรนะคะ หาอกห่างค่ะโดยการแบ่งครึ่งหรือว่าหาร2ของอกห่างนะคะ วัดอกสูงค่ะ ขีดเส้นปิดเกล็ดบ่า1เซนติเมตรนะคะ เก็บไหล่เข้านะคะ 1.5 เซนติเมตรค่ะ ทั้งหน้าและหลังนะคะ ลดวงแขนลง4เซนติเมตรค่ะ แต่งวงแขนใหม่เบาๆไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องแต่งอีกครั้งหนึ่ง ใช้คัตเตอร์กรีดเส้นนะคะ แล้วซ้อนพับปิดเกล็ดค่ะ จะใช้กรรไกรก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ถนัดคัตเตอร์ แต่งวงแขนค่ะ ท้องแขนควรให้เป็นตัวยูนะคะ เวลาใส่แล้วจะได้ กลมสวย จากบ่ามาเส้นท้องแขนแบ่งครึ่งนะคะ แล้ววัดขึ้นไป1เซนค่ะ เราจะทำเส้นคัดข้างลำตัวนะคะ กะระยะเอาพอสวยงามนะคะ ไผ่ไม่ได้วัดให้ดู ปิดเกล็ด2เซนติเมตรค่ะ ลากเส้นให้เรียวหายไปที่สะโพกใหญ่นะคะ แล้วก็เรียวหายไปที่ชาย แต่งเส้นนะคะ โดยการเก็บเกล็ดไป2เซนติเมตรค่ะ เพื่อไม่ให้เสื้อเรา ใหญ่จนเกินไปนะคะ เราก็ให้เขามีเอวสักนิดๆ จะได้แบบนี้นะคะ แต่งวงแขนใหม่ค่ะ ให้สวยงามนะคะ ขยายคอออกมา 2.5 เซนติเมตรนะคะ ความลึกอยู่ที่เส้นเอวค่ะ ขีดเส้นตรงนี้นะคะ วัดลงมา 2.5 เซนนะคะ เอาไว้เปิดเกล็ดอกนะคะ ปิดเกล็ดคอ1เซนค่ะ เก็บกลางหลัง1เซนติเมตรค่ะ เลี้ยวหายไปที่เส้นสะโพกใหญ่นะคะ ขยายคอเท่าคอหน้านะคะ 2.5 ลด 1.25 ค่ะ โค้งคอได้เลยค่ะ เรียบร้อยตัดกลางหน้าออกไปนะคะ เสื้อตัวนี้ไม่เกยกระดุมนะคะ เพราะว่ากลางหน้าชน เพิ่มเกล็ดคอตรงนี้ให้ได้1เซนนะคะ ปิดตายเลยค่ะ แต่งคอใหม่นะคะ ตัดเส้นคัดได้เลยนะคะ เช็คไหล่ค่ะ ทุกครั้งนะคะให้นำไหล่มาเช็คนะคะ เพื่อให้ไหล่เราเชื่อมต่อกันแบบ smooth นะคะ ให้เส้นไหลลื่นนะคะ ไม่ให้หักเป็นมุมแหลมนะคะ เปิดตรงนี้นะคะ เพื่อให้เกล็ดแยกออก เราจะเปิดเกล็ดข้างนะคะ นำกระดาษมาแทรกนะ จากจุดอก วัดลงมา 2.5 นะคะ แล้วก็ตีเส้นเอาไว้เปิดเกล็ดนะคะเอาไว้เย็บเกล็ดนะคะ เย็บแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ จะทำให้เสื้อเรามีทรงนิดนึงนะคะ ไม่แบนจนเกินไป จากนั้นนำวงแขนมาต่อกันนะคะ เช็คความเรียบร้อยสวยงามอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอใจแล้วก็ตัด เส้นออกได้เลยนะคะตามเส้นที่เราวาดไว้นะคะจะออกมาเป็นแพทเทิร์นหนึ่งตัวนะคะ ตัดออกทุกเส้นเลยนะคะ ตัดครบทุกชิ้นแล้วเราก็จะมาเริ่ม สร้างคอเสื้อนะคะโดยการวัดรอบคอหลัง บวกคอหน้า นะคะ ได้เท่าไหร่ก็จดเอาไว้นะคะรอบคอเท่าไหร่นะคะ ต่อไปสร้างปกค่ะทบกระดาษเป็น2ชั้นนะคะ ความกว้างนะคะอยู่ที่5 เซนติเมตรนะคะ ความยาวเท่ารอบคอที่เราวัดมาเลยนะคะ แต่เขาปกออกมาเลยค่ะ ด้านหนึ่งจะเป็นสันทบผ้านะคะ จะเป็นคอหลัง ด้านหน้านะคะจับเข้ามาชนกันแบบนี้นะคะ ทาบกับคอแบบนี้ อันนี้เราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าปกจะเป็นลักษณะนี้นะ ต่อไปขีดสาบค่ะ ความกว้างของสาบอยู่ที่ 4-5 เซนติเมตรนะคะ ขีดเป็นระยะนะคะรอบคอ แบบนี้นะ ขีดวงแขนค่ะกว้างประมาณ3เซนติเมตร รอบวงแขนเช่นกันค่ะ อันนี้เราก็จะได้เส้นรอบวงแขน คือสาบวงแขนนะคะสาบวงแขนหน้าอีกค่ะขีดให้ครบนะคะ เรียบร้อยนะคะเราจะได้สาบเส้นแนวสาบที่เราขีดเอาไว้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ สาบวงแขนสาบคอนะคะยังขาดสาบหน้านะคะ กว้างประมาณ8เซนติเมตรนะคะจากกลางหน้า ขีดตรงมาถึงชายค่ะ ความกว้างข้างบนนะคะก็เท่าคอหลังนะคะ 4-5 เซนเท่าคอหลังเลยนะคะ ขีดเชื่อมหากันค่ะจะได้แนวสาบนะคะ นำกระดาษมาลองนะคะเพื่อจะก๊อปเส้นสาบออกไป ใช้ลูกกลิ้งมากดรอยนะคะเพื่อให้เป็นแนวสาบ ลงไปที่กระดาษเปล่าข้างล่าง กดรอยรอบนะคะก็ดึงออก ดินสอลงตามนะคะรอยประลูกกลิ้ง นะคะ เราจะได้สาบขึ้นมา1เส้นตัด2ชิ้นนะคะซ้ายขวา ใช้คัตเตอร์กรีดเส้นสาบออกมาเลยค่ะ ได้สาบหน้านะคะต่อไปทำสาบหลังค่ะ นำคอมาวางลงไปบนกระดาษเปล่านะคะ ใช้ลูกกลิ้งกรอบ รอยลงไปได้เลยค่ะตามรอยที่เราขีดเอาไว้นะคะ ใช้ดินสอลงเส้นหนักลงไปนะคะ ลงดินสอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใช้คัตเตอร์ตัด เป็นสาบออกมานะคะ นี่นะคะเราจะได้สาบคอหลังจากนั้นเราใช้คัตเตอร์ตัดนะคะออกมาเลยเราจะได้สาบคอหลังนะคะ กลางสันทบนะคะตัด1ชิ้นสันทบผ้านะคะ นี่เมื่อเรานำมาต่อกันนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ นะ วงแขนก็เช่นกันนะคะนำกระดาษเปล่ามาลองนะคะแล้วก๊อปรอยทำเหมือนเมื่อสักครู่ค่ะทำเหมือนเราก๊อปคอก๊อปสับหน้านะคะทำเหมือนกัน จากนั้นเราก็นำไปวางผ้านะคะอันนี้ไผ่ปูกาวแล้วก็ตัดไปแล้วครั้งหนึ่งอันนี้มาวางให้เห็นเฉยๆนะคะ อันนี้ชิ้นหน้าชิ้นหลังนะ แพทเทิร์นยังไม่เผื่อกระดาษยังไม่เผื่อตะเข็บนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เผื่อตะเข็บในผ้าแบบนี้นะคะ นี่เป็นสาบหน้านะคะ ตัดแล้วนะคะ อันนี้เป็นคอ ด้านบนเป็นสันทบผ้าได้เลยนะคะ ด้านกลางหลังเป็นสันทบผ้า นะคะ วางได้เลยอันนี้ไผ่ตัดแล้วนะคะเอามาวางให้ดูนะ เรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นสาบวงแขนนะคะ ผ้าไม่พอเนาะไผ่เลยใช้ซับในสีคล้ายกันมาทำค่ะ ตัดครบแล้วก็มาเย็บนะคะเริ่มจากการเย็บเกล็ดข้างนะคะ เราจะได้เกล็ดข้างแล้วไหม นี่ค่ะได้เกล็ดข้างแล้วนะคะจะเห็นว่าเสื้อเราก็จะมี ดุมขึ้นมานิดๆนะคะจะได้ไม่แบนแล้วก็จะเป็นการเกาะตัวเสื้อด้วยนะคะเพราะว่าถ้าแบนแล้วมันจะชอบแบออก จากนั้นต่อข้างตะเข็บได้เลยมันก็จะมีแค่2ตะเข็บนะคะ ตะเข็บ หลัง ไม่ใช่ค่ะตะเข็บข้างสองฝั่งนะคะ เวลาวางหลังนะคะลืมวางให้ดูนะคะไปจะใช้วิธีตบผ้าเอานะคะ แพทเทิร์นเราเก็บครึ่งนิ้วครึ่งเซน1เซนแต่ว่าเวลาวางอะเราไม่ต่อหลังนะคะเราใช้ตบผ้าเอานะคะ ต่อข้างเรียบร้อยทั้งสองข้างนะคะจากนั้น จะใช้ผ้ากุ้น สำเร็จรูปหรือว่าตัดผ้าซับในก็ได้นะคะสีคล้ายกันนำมากุ้นตะเข็บทุกตะเข็บเลยนะคะ เราจะไม่โค้งเพราะเนื่องจากผ้าตัวนี้หลวมโค้งก็น่าจะไม่อยู่นะคะ เราก็จะทำให้งานเราดูเรียบร้อยขึ้น ก็ใช้ผ้าเฉลียงเย็บ กุ้นตะเข็บทุกเส้นเลยนะ จากนั้นเย็บปกค่ะ พลิกกลับเย็บได้เลยค่ะ พลิกกลับเย็บหัวท้ายนะคะทั้งสองข้าง พลิกกลับเอาด้านผิดขึ้นมานะคะประกบกันแล้วก็เย็บหัวท้าย แล้วก็กลับออกมาเป็นแบบนี้นะคะจากนั้นเรา เดินคิ้วประมาณ1ตีนผีค่ะ รอบปกเลยนะคะ นำปกไปติดกับคอเสื้อค่ะ เริ่มจากด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เย็บรอบไปถึงจนอีกด้านหนึ่ง เราจะใช้วิธีกลัดหัวกลัดท้ายก่อนนะคะเพื่อให้คอเสื้อเราไม่เอียงนะคะไปก็จะใช้วิธีกลัด สองข้างยึดหัวยึดท้ายไว้ก่อนนะจากนั้นเราก็ไล่ ตบผ้าให้ได้ เท่ากับรอบคอของเรานะคะ แบบนี้ค่ะจากนั้นเย็บติดได้เลยค่ะ เย็บไปจนรอบนะคะ เรียบร้อยนะคะจากนั้นเราก็นำมา หลบสาบค่ะ นำสาบมาประกบรอบเลยนะคะ เย็บตั้งแต่ฝั่งซ้ายไปถึงฝั่งขวาได้เลยนะคะจากชายเสื้อข้างหนึ่งไปชายเสื้ออีกข้าง จากชายเสื้อข้างหนึ่ง เย็บวนรอบไปถึงชายเสื้ออีกข้างหนึ่ง เย็บได้เลยนะ เรียบร้อยก็เจียนตะเข็บนะคะ อย่าให้มันใหญ่ สักประมาณครึ่งเซนหรือว่า 1.75 อะไรประมาณนี้นะคะอย่าให้มันใหญ่เกินถึง1เซนนะคะ เมื่อเจียนตะเข็บเรียบร้อยแล้วเดินกันเหลื่อมด้านในนะคะเดินกันเหลื่อมด้านสาบนะคะรอบเลยค่ะจากข้างหนึ่งไปชายเสื้ออีกข้างหนึ่ง เรียบร้อยออกมาก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ แบบนี้แล้วนะเกือบเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะนำชายคลุยนะคะมาวางทาบกับชายเสื้อนะคะ จาก ริมกลางหน้าเลยนะคะโดยหันชายคลุยขึ้นข้างบนนะคะ เอาด้านตะเข็บลงไปคู่กันกับตะเข็บเสื้อนะคะเย็บติดได้เลยค่ะ เย็บวนไปจนรอบชายเสื้อนะคะจากข้างซ้ายไปข้างขวาเลย เรียบร้อยจะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นพับสาบเข้าไปนะคะ เราจะได้เย็บตัดหัวสาบเป็นการเก็บตะเข็บค่ะ พับเข้าไปแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะพับทั้งสองข้าง จากนั้นนำสาบที่เราเตรียมเอาไว้นะคะมาเย็บกลับนะคะมาเย็บหลบสาบ ปิดตะเข็บชายเสื้อค่ะ วางสาบไปประมาณ วางสาบหลบชายไปประมาณครึ่งของสาบหน้านะคะ ลักษณะนี้นะคะด้านถูกเข้าหากัน จากนั้นเย็บ โดยรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการใช้สาบหลบปิดตะเข็บนะคะ ซึ่งเย็บขั้นตอนนี้เราจะอมชายคลุย อยู่ระหว่างกลางระหว่างเสื้อกับสาบนะคะ เย็บไปจนรอบนะคะ สาบยาวตัดออกนะคะเหลือประมาณครึ่งหนึ่งของสาบหน้านะคะ เย็บจนเสร็จค่ะ เจียนตะเข็บให้เล็กนะคะจากนั้น เย็บกดกันเหลื่อม อีกครั้งหนึ่ง เย็บทางด้านสาบหลบชายเสื้อนะคะ เพื่อให้สาบหลบชายเสื้อนั้นเนียนลงไป เย็บกดได้เลยค่ะไปจนรอบ จากชายเสื้อข้างหนึ่งไปจนถึงอีกข้างหนึ่งนะคะ เมื่อเราพลิกกลับออกมาเราก็จะเห็นว่า ชายเสื้อด้านล่างสุดของเราก็จะมีชายคลุยโผล่ออกมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ ที่แขนเสื้อก็ทำเหมือนกันแบบนี้นะคะก่อนที่เราจะหลบสาบเราก็เอา ชายคลุยไปเย็บติดกับตัวเสื้อซะก่อนนะคะจากนั้นเราก็เอาสาบวงแขนไปเย็บพลิกกลับนะคะ เราก็จะได้ชายคลุยโผล่มาจากตัวแขนนะคะ อันนี้คือการกุ้นตะเข็บเป็นขั้นตอนครั้งสุดท้ายของชายนะคะ เราจะใช้วิธีกุ้นที่ตัวสาบหลบนะคะ ใช้ผ้าซับในหรือผ้ากุ้นสำเร็จก็ได้นะคะ ใช้ผ้ากุ้นเย็บโดยรอบ เปิดเย็บด้วยนะคะไม่ใช่ใช้ผ้ากุ้นเย็บแล้วเย็บติดไปกับตัวเสื้อนะคะไม่ใช่นะคะเราจะเปิดเย็บ กุ้นอยู่ที่ ริมตะเข็บของตัวสาบนะคะด้านบน ตรงที่เราจะเอาไว้สอยแหละค่ะ เสร็จเราจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ข้างบนเราก็จะสอยนะคะ เรียบร้อยเราก็มาทำวงแขนซะให้เรียบร้อยนะคะก็เป็นอันเสื้อเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะ การเข้าวงแขนก็คือนำไอ้สาบวงแขนที่เราตัดเอาไว้อะค่ะมาเย็บวนรอบได้เลย นะคะ ก็จะได้แขนออกมาแบบนี้นะคะมีชายคลุยแลบออกมาครึ่งแขนนะคะ เสร็จแล้วค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่ชอบใส่เสื้อแนวนี้นะคะไม่ยากนะคะทำตามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะไผ่ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกับไผ่ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ